เอาเลยหมดดิ
ข้ามมาก็ตายไอ้ยาว
สวัสดีครับวันนี้เรามาชมหมูน้อยกัดกันครับ ประจำสนามฮะ วางแจ็ค ยาวีฮะ โอ้โห เอาเต๋า
หน้าใหม่เว้ย
นักกีฬาดาราหน้าใหม่ของเราฮะวันนี้โอ้โห เตะอย่างนี้ฮะใครจะรับครับ โอ้โหเสิร์ฟยอดมาลูกนี้ เถียงกันแล้วฮะฝั่งนี้ ฝั่งนี้เถียงกันแล้วฮะ ไม่เอาอะไรซะแล้วอะ <laughs> เปิดมาเปิดเบาๆ ยกมาโอ้โห เหยียบสู้กันครับ เย้ ต้องให้ฮะตัวนี้ ไม่เวอร์ไม่เวอร์เล่นเลย
ไม่ไม่ไม่เล่นบอกบอกเตือนเขาเตือนเขา
ไปฮะ เสิร์ฟโดยนักกีฬาหน้าใหม่โอ้โหทั้งสามคนเรียบร้อยยืนมองหน้ากันไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่ได้นะเรียกว่า
เราไม่เราต้องปอปอปอต้องไว้ปอ
โอ้โหนัดกันไปปอซะแล้วไม่เอาอะไรแล้วตะก้อไม่เอาแล้วครับ ปาดมาโอ้ เอากันยอดเรียบร้อยกล่องตามไม่ทันนะ หรือวงเสิร์ฟของเจ้าแจ็ค ปาบเข้าไปลูกนี้เต๋าเปิดมายก ปาดเบาๆเจ้าวียังน่าอยู่ เจ้ายาวยกเตะเอ้ยยังอยู่โอ้ยไปแล้วอยู่หรือเปล่ายกเจ้าเต๋ามาเองเรียบร้อยเรียบร้อย จะเล่นทุกตำแหน่งแท้คนผู้เดียวเลย ไปครับเจ้าแจ็คเสิร์ฟต่อปาบเข้าไปลูกนี้เอายังได้อยู่ล้นเอ้า ไม่ล้นฮะ ใส่ตาข่ายไป ห้าต่อสี่ครับปาบเข้าไปโอ้ยโดมนาวไปหน่อยฮะ ใส่เน็ตเนี่ยหมูน้อยกัดกันฮะหมูมีอย่างครับคู่นี้ครับ ไม่ได้เหลี่ยมใหญ่อะไรมากมายฮะ โยกเองมงเบาๆเรียบร้อย ไปครับ หกต่อห้าครับ ปาบเข้าไปลูกนี้เอาละเปิดหนึ่งเยอะมาจะเหลือแล้วครับโอ้โห กีฬาดาราหน้าใหม่ของเราฮะวันนี้
นายก
เจ้าเต๋าฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามบางบัว
เต่าท่าพระจันทร์
<laughs> นี่เซียนพระหรือเปล่าเนี่ย ไปฮะชมกันต่อครับปับเข้าไปลูกนี้โอ้โหครึ่งเน็ตครึ่งเน็ตล่าง
แต้ม
เจ็ดต่อ
เจ็ดหก
ปับเข้าไปลูกนี้เอาแตงหรือเปล่ายังอยู่ยังอยู่เปิดมาเยอะเบาๆยาวเข่าอ่อนฮะ ไม่เอาอะไรซะแล้วฮะฝั่งนี้
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าครับ จอดมาอาอย่าเปิดสวยเยอะ สายไปแล้วไปโชว์แล้วโอ้ดูเจ้าเต๋ายังเยี่ยมลูกนี้โอ้ย มวยเก๋าฮะ เล่นแบบสบายสบายฮะเจอชุดนี้แบบไม่ได้กดดันอะไรมากมายครับ ไปครับเรียกว่า หมูน้อยเยอะโอ้โห ปาดสวยฮะ
น้ำหมดแล้วไง เรากินที่บ้านปะ
แปดเท่าครับ ปับเข้าไปลูกนี้เอาเจ้าสายเรียกอยู่หรือเปล่าโอ้ยังอยู่ ปาดเบาๆโอ้ยถึงขั้นร้องอุทานว่าอู้
เต๋าหน้าหยก
ไปครับ ยกมาจะเหลือเลยฮะลูกนี้โอ้
พอดีลูกไหนบอกว่าใส่เกิบมาแล้วไปถอดรองเท้าเตะทำไม เออมันแน่นใส่วันหลังเอา
เอาต่อเก้าครับ ยังอยู่ยังอยู่ ปรับแรงมาลูกนี้อ้าวเจ้ายาวโอ้ยังอยู่โอ้ โอ้โหเรียบร้อยครับ หมูน้อยกัดกันนะไม่มีอะไรฮะ สิบต่อเก้าครับ โอ้โห ปล่อยลงซะแล้วไม่เอาอะไรแล้วสายหน้าแล้ว ไม่ไหวแล้วฮะฝั่งนี้จะหยุดอยู่หรือเปล่าเปิดมาโอ้ทะเลยังยกได้เตะลูกนี้โอ้โหตามน้ำสวยมากฮะ ทีมนี้เขาจะได้ทีมล็อกประจำปีนี้หรือเปล่าฮะต้องคอยชมคอยดูฮะ
ตามตามอยู่เม็ดหนึ่ง ตามอยู่เม็ดหนึ่ง
อืม
ศูนย์หนึ่ง
ปัดเข้าไปลูกนี้ เยอะมาจะเหลือแล้วครับโอ้โหออก ไหมไม่เห็น
ทัดบอ ไม่มันทัดทัดไอ้นั่นบอ
ไม่โดนก็ เดี๋ยวดูกล้องได้ฮะ ไปฮะ ยกมาลูกนี้อ้าว เตะไกลลูกนี้โอ้โหเจ้ายาวปล่อยไม่เหลือฮะจะโทษ แต่ก็จะโดนขาอยู่แล้วฮะ แกไปหลบเนี่ยอย่างกระเซียนฮะลูกนี้ ลงเป็น ทุ่งยุทธยาเลยฮะ ปาดมาโอ้ ยังได้อยู่เจ้าเจ๊กเอาให้ลูกนี้โอ้โหโอ้โหมาอังทันอยู่ แกไปกินอะไรมาครับนี่ เร็วจัดฮะ
เร็วเร็ว
จริงซื้อเบียร์เร็วกว่านี้อีกนะฮะ สิบสี่สิบเอ็ดครับ หมูน้อยฮะหมูน้อยกัดกันครับ ปาดมา เยอะอ้าวแปรกินซะแล้วออกมุย
ว่าไม่เหลี่ยมแปรกินมาเอาไอออยมาเนี่ย
เอาเงียบ แปรกินหลอกกินซะแล้ว ปาดมาลูกนี้โอ้โหเปิดสวยเยอะ โอ้ แปรกินซะแล้ว ไม่เตะไม่ชงแล้วฮะแปรกินอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ ปับเข้าไปเสิร์ฟดีครับโอ้ โยกมาจะเหลือมครับยอดเบาๆเหลี่ยมจัดเลยฮะตัวนี้ สู้ยากฮะ
เต๋าพัทยา
เจอเจอวัยรุ่นแกชอบมากฮะ อ่าอ่า เรียบร้อย หมาอ่อนฮะ
เดี๋ยวซ้อมบอก ได้นะได้นะ
อับลูกนี้ออกครับโอ้โห ใจหายแวบ ใจหายแวบมาดู เจ้าแจ็คก็ จะ ทันหรือเปล่า ปับเข้าไปลูกนี้โอ้โหเปิดเยอะมาจะเหลือแล้วครับโอ้โห ครึ่งรอบเบาๆแต่เข้าโรงพยาบาล ไปตอนครับสิบแปด สิบสามปับเข้าไปลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยสารภาพบาป เก้าสามครับข้างนอกจ่ายตังค์แล้วฮะตอนนี้
มาสิ
ข้างนอกจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วฮะสิบเก้า สิบสามปับเข้าไปโอ้โหเอาละครับ สิบสี่ สิบเก้าครับจะทันหรือเปล่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยสิบห้า สิบเก้าครับ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเฮ้ย โยกมาปัดลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โห แต้มเดียวเก็บ ยี่สิบ สิบสามฮะ เออสิบสี่ไปสิบห้าไปเลย โยกมาเรียบร้อย แต้มเดียวเกม เรียบร้อยครับ